แกงส้มปลานิลกะหล่ำดอก ดูดูพี่น้องดู ไอ้ยา น่ากินอย่างแรงนี่ วันนี้จะเป็นเมนูแกงส้มใต้นะ พร้อมสูตรพริกแกง มาดูกันเลยว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง อันดับแรก เนื้อปลานิลนะ 1 กิโล พี่บ่าวล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว สำหรับกะหล่ำดอกที่พี่บ่าวใช้ เป็นผักสดพร้อมปรุงจากเจียไต๋ฟาร์ม ที่เลือกใช้เพราะเป็นผักคุณภาพ ปลอดภัย แถมหั่นและล้างทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้ว สามารถฉีกซองพร้อมปรุงได้ทันที สะดวกมากๆ ตัวนี้พี่บ่าวซื้อมาจาก Lotus Go Fresh ก็คือโลตัสสาขาเล็กๆ ที่อยู่ใกล้บ้านพี่น้อง แล้วก็จะใส่บรอกโคลีลงไปนิดหน่อยนะ เพื่อให้สีสันน่ากินมากขึ้น แล้วก็มะนาว และปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำปลานิดหน่อย มาดูส่วนผสมของพริกแกงนะ พี่บ่าวก็ใช้พริกแดงจินดาของเจียไต๋เหมือนกัน นี่มาก้านสดๆ แบบนี้เลย ทั้งหมด 20 เม็ด พริกจินดาเขียว 5 เม็ด หอมกระเทียมก็มี พี่บ่าวใช้กระเทียม 8 กลีบ หอมแดงสี่หัว ขมิ้นหนึ่งแง่งยาวประมาณ 2 นิ้ว กะปิ 50 กรัม เกลือ 1 ช้อนชา ก็พริกแดงใส่ลงไป พริกเขียว กระเทียม หอมแดง ขมิ้น กะปิ เกลือ แล้วก็น้ำใส่ลงไปนิดหน่อย ปิดฝา แล้วก็กดเลย เอาละ ประมาณนี้ เปิดดู ระหว่างที่เปิดนะ อย่าเอาจมูกมาใกล้ๆ นี่เนื้อของพริกแกงก็เป็นแบบนี้เลย ใช้วิธีการปั่นก็สะดวกนะพี่น้อง แต่ถ้าพี่น้องจะตำก็ใช้ได้ ขั้นตอนการปรุงนะ พี่บ่าวก็ใส่น้ำลงไป ทีนี้ก็เอาเครื่องแกงที่ปั่นไว้ใส่ลงไป คลุกลงไป พอน้ำแกงเริ่มเดือดนะ ก็เอาผักใส่ลงไป ใส่ไปได้เลยพี่น้อง เพราะว่าเขาล้างทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็จะออกส้มๆ เขียวๆ นะ สีก็จะมีความน่ากินเนี่ยพี่น้อง ก็จะใส่ผักไปสักประมาณ 5 นาทีนะ ให้พอเริ่มนุ่ม เดี๋ยวนี้การทำอาหารก็เน้นความสะดวกมากขึ้นนะ เพราะว่าแม่บ้านสมัยนี้เนี่ย นอกจากต้องดูแลบ้านดูแลลูก ก็ยังต้องออกไปทำงาน ดังนั้นอะไรที่ช่วยลดขั้นตอนได้ก็ช่วยประหยัดแรงประหยัดเวลา การใช้ผักพร้อมปรุงก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะที่ทำให้สะดวกมากๆ ในการทำอาหาร ก่อนที่จะใส่เนื้อปลา พี่บ่าวแนะนำว่าให้ปรุงน้ำแกงเนี่ยให้ได้รสชาติที่ต้องการก่อน เราก็ชิม พี่บ่าวก็ใส่เกลือลงไปอีก 1 ช้อนชา ใส่น้ำตาลไปสัก 2 ช้อนชา อันนี้ตามชอบเลยพี่น้อง แล้วก็น้ำปลาสัก 2 ช้อนนี้ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ได้รสชาติที่ต้องการแล้ว ทีนี้ก็เอาเนื้อปลามาใส่ กดๆ ให้ปลามันจมลงไปนะ พอใส่เนื้อปลาลงไปนะ มีความมันจากเนื้อปลานะ แบบว่าน้ำแกงก็จะน่ากินขึ้น ตอนนี้ก็ดูแค่เนื้อปลาสุกนะ เนื้อปลาเริ่มสุกแล้วนะ ก็เอามะนาวใส่ลงไป พี่บ่าวก็จะใส่ลงไป 6 ช้อน ชิมให้ได้รสเปรี้ยวที่เราชอบนะ แล้วก็ปิดไฟได้เลย ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยนะพี่น้อง ดู เนื้อปลาความน่ากินเนี่ยย่อ เดี๋ยวพี่บ่าวตักใส่ถ้วยดู แล้วนี่ส่วนของหาง ดู มีความเข้มข้นน่ากิน ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ดูความน่ากินนะ สีสันของน้ำแกงส้ม ไอ้ยา ดูในส่วนของกะหล่ำดอกนะ สีสันน่ากินมาก ไอ้ยา ดูเนื้อปลา ทุบเข้าไปตรงนี้ ไอ้ยา ตักขึ้นมาดูพี่น้อง ความน่ากิน ไอ้ยา ทุบเข้าไป ข้าวสวยร้อนๆ ดูสี ไอ้ยา พี่น้อง ในส่วนของเนื้อปลานะ มีความสดมันแล้วก็อร่อย กะหล่ำดอกเนี่ย น้ำแกงส้มเนี่ยก็จะซึมเข้าไปในกะหล่ำดอกนะ พอเรากัดปุ๊บ น้ำก็จะออกมานะ เรียกว่ามันเข้าถึงเนื้อนะ อร่อยพี่น้อง อร่อย เอาละ สำหรับพี่น้องที่สนใจผักสดพร้อมปรุงของเจียไต๋ฟาร์ม ก็สามารถหาซื้อได้ที่ Lotus's Go Fresh สำหรับวันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อน แล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีก ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง